นี้เป็นการขับเคลื่อนงานโรงเรียนในโครงการโรงเรียนมาตรฐานสากล วันนี้อยู่ที่โรงเรียนอนุบาลรัตนบุรี ภาพบรรยากาศจะเป็นอย่างไรนั้นไปชมกันเลยครับ
วันที่ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายประยงเรารักจัญญา ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาสุรินทร์เขตสอง มอบหมายให้ นายสิริศาสตร์ส่องแสง รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาสุรินทร์เขตสอง นำกลุ่มนิเทศ ติดตามและประเมินผลการจัดการศึกษา ดำเนินการขับเคลื่อนเพื่อพัฒนาโรงเรียน ในโครงการโรงเรียนมาตรฐานสากล World Class Standard School เพื่อสร้างความรู้ ความเข้าใจ ในการวางแผนการขับเคลื่อน ด้านการจัดการเรียนการสอนของโรงเรียนมาตรฐานสากล เป็นเลิศด้านวิชาการ สื่อสารสองภาษา ล้ำหน้าทางความคิด ผลิตงานอย่างสร้างสรรค์ รับผิดชอบสังคมโลก และนิเทศติดตามการอ่านคำภาษาอังกฤษพื้นฐานเชิงประจักษ์ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง คณะครูและผู้บริหารโรงเรียนอนุบาลรัตนบุรี โดยการนำของนายสุพิษอาจเชื้อ ผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลรัตนบุรี ให้การต้อนรับในการนิเทศครั้งนี้เป็นอย่างดี
ผม Hair hair yes
เอเอ yes yes
please โอเค อ่ะ เอาลูก
One, two, three.
Brain โอเค brain
Yes.
yes
อ่า
Yes.
ดังๆลูก you ชี้ you ชี้ชี้อะไรคะ nose อ่าโอเค
เออเยี่ยมเยี่ยม
ดังๆลูก
อันนี้นะ so เออ yes yes
Yes
เออ เออเยี่ยมเยี่ยม
Yes finger ป้า
yes อันนี้อะไร
Yes
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมเออ
ง่า
เออ นั่นไงได้
เอา เออ yes.
Yes อ่า
เยี่ยม
เออ
เออ
地久天长。草原最高原最美的花，火红的萨日朗，火一样热烈，火一样奔放。
痴情的人儿啊，心上有了他，有种幸福叫地久天长。天下有多大，随他去宽广；大路有多远，幸福有多长。听惯了牧马人悠扬的琴声，爱上这水草丰美的牧场。
高山青，涧水蓝。阿里山的姑娘美如水呀，阿里山的少年壮如山。啊啊啊啊！